เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันภายในเกมเนาะแต่ว่าก็อยู่กันใน Discord ของเกมเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ก็ Anime Rangers X เนาะเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่สิ่งที่เราจะมาดูคือ Spoil Update ครับ อัปเดตเนี่ยมาวันที่สี่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หกมาเมื่อสองวันที่แล้วนะอันนี้ส่วนนี้มาวันนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้เลย ถ้าใครหลายๆคนที่ตามเกมนี้มาสักพักนี้น่าจะรู้อยู่แล้ว ว่า เออมันมันมาตอนไหนนะ มันจะมายังไงนะ นี่ครับเอลซ่าระดับ Secret เห็นปะอัปเดตวันนี้ภายในวันนี้เลยวันเสาร์นะ อืม น่าจะมาละ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือน เอ เอ หรือเปล่า สมัยไอยุค เอ เอ มันจะมี Evo แล้วมีสามร่างถูกไหมพอ Evo ปุ๊บมันจะมีให้สุ่มสามร่างนะครับ จะมีร่างสายฟ้าร่างดาบแล้วก็ร่างนี้เนาะ เออตอนนั้นแบบโอ้อยากได้ร่างสายฟ้ามาก แต่มันก็เป็นแค่อดีตนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า ไม่รู้จะทำมาเหมือนกันหรือเปล่านะ
DDEEDSHOP ขายไก่ S ไก่เพชรไก่เวล รับ gift game pass เติม Robux แท้รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างภายในเกม Anime Rangers X เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อมเครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
อ่ะ ตัวต่อไปจะเป็นนี่ครับ ใครเดาออกบ้าง ผมพอรู้อยู่ว่าผมตาม Fairy Tail มานะครับ พอพอตามมาบ้าง ตัวนี้จะเป็นชื่อว่าอะไรวะ เป็นพี่ของนัตสึอืม จะเป็นอีกร่างหนึ่งละ อันนี้เป็นร่างขั้นสุดยอดละนะ อันนี้อะไรอะ Reaction for the Trailer หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น reaction นะ เออ ผมก็จะมาดู ตัวนี้น่าจะโกง ตัวนี้เนี่ยระดับ Ranger ไหม ถึงไหม คิดว่าถึงไหม ถ้าตัวนี้ระดับ Mythic นะร้องเลยอะ <laughs> ร้องอีก <laughs> ถ้าตัวนี้ระดับ Mythic นะ ขอดูนี่พวกนี้หน่อย แจ้งเตือน Instant and View Drop Unit Sneak Showcase ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันจะเป็นแบบว่า โชว์พวกตัวละครอะไรเงี้ย เออ ไม่รู้วันนี้มันจะมีอีกไหม แต่ว่าน่าจะไม่มี trailer ละ น่าจะเป็นอัปเดตเลยนะ ก็รอลุ้นกันอีกทีนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรเข้ามาอีกนะ ถ้ามาทั้ง Fairy Tail แล้วเนี่ย พวกนักทรงนักสือนักสือเนี่ยน่าจะมาละ เกรก็น่าจะมาละ แต่เกรมีอยู่แล้วปะเกรในเกมมีอยู่แล้วไหม ผมว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะ อาจจะอาจจะ ก็รอลุ้นกันไปนะครับ ส่วนเราทำได้แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆอะเนาะ แต่เอลซ่า oh my god เอลซ่า ขอร่างสายฟ้าได้ไหม <laughs> ขอมันอีโวแล้วมันมีหลายร่างได้ไหม สักห้าร่างอะไรเงี้ย ไล่ไล่เก็บยาวเลยนะ ผมว่าเกมน่าจะมีคอนเทนต์ให้ทำอีกเยอะเลยอะถ้าถ้ามีหลายๆร่างอะนะ มีร่างนู้นร่างนี้ร่างนั้น สักห้าร่างน่าจะโอเค ผมว่าน่าอยู่ได้อีกยาวอะอืม แล้วก็นี่ ผมจำไม่ได้ ชื่ออะไร แต่ผมรู้ว่าความสามารถมันมันแบบ อยู่ใกล้อะไรมันก็ดูดพลังชีวิตหมดเลยประมาณนั้นนะผมว่าต้องเก่งแน่ๆแต่ตอนนี้เราต้องทำอะไรนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำ ผมยังไม่ได้ login เกมเลย ผมไม่ได้เล่นมาสักพักนะทุกคน ไม่เล่นมาเป็นวันแล้ว เพราะว่าผมตันหมดแล้ว โคตรตันเลย เนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย System Core เอามาทำไม ไอเนี่ย ไอเนี่ยที่แน่ๆฮะ เปิดไม่ได้เนี่ย ไม่ได้เลยเลยนะ มันต้องเปิดได้ละ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาหัวแถวแล้วกันเนี่ย มีวิกเกต วิกเกตคูณสองนะ ไหนๆก็ไหนๆละ หาหัวแถวนะครับ เดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อน เปิดกล่องเปิดกล่องนะ แพลตินัมหกกล่อง ผมไปลุย dungeon มานะ ระหว่าง ระหว่างที่รอเกมอัปเดตนะครับ เพราะผมไม่มีอะไรทำแล้ว ผมขี้เกียจหาอย่างอื่น จริงๆ ถ้าฟาร์ม swap event เนี่ย มัน มันได้ของเร็วกว่าครับ แต่ว่าผมจะเอา part นะ ผมจะเอา level part มันได้เยอะกว่านะครับ ลง dungeon เราดูเอลซ่านะ ขอทำหัวแถวตัวอะไรดี ขอเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ เป็นลิงแดงอะตัว sup นะ ขอตัว sup ให้มันได้ buff คู่มาก่อนนะ นี่ เอ้ย ผมลืม buff กินยาก่อนเลย อือหือ ไป จัดไป ให้เหลือแค่ dupe นะ เหลือแค่ dupe แล้วเดี๋ยวมันติด buff คู่มาเราก็รอลุ้นนะครับ ชิวๆยาวๆนะ ใครที่หาหัวแถวนะ หาเหมือนผมก็ได้ ตัวนี้เก่ง หา buff คู่นะ ตัว damage มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องหาก็ได้ตัวตัว damage อะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตัวเก่งมันเปลี่ยนเรื่อยๆ หาตัว sup ดีกว่าคุ้มกว่า ตัว sup น่าจะเหมาะสำหรับ buff คู่ให้หาหัวแถวที่สุดละ จริงๆ ไม่ก็ตัวตัว damage เนี่ย แนะนำแค่ไม่กี่ตัวครับ ตอนนี้น่าจะมีแค่ทรงจินบูแหละที่อยากจะแนะนำให้หา buff คู่นะ แต่ก็เปลืองมากๆครับ เพราะมันต้องหาเซอร์เวอเรนนะ เนี่ยเนี่ยเซอร์เวอเรนเนี่ยมันมันต้องหาเซอร์เวอเรนเนี่ย ถ้ามันจะเอาแบบ เอา buff คู่ซึ่งมันออกยากนะ ออกยากมาก buff คู่ ออกเต็มที่ไม่เคยได้ buff ลุงนะ ต้องสุ่มตั้งกี่หมื่นนะกว่าจะได้ โคตรนานนะครับ มีอะไรอีก เชนรอนนี่ก็น่าหาเอตัวนี้ยิ่งยิ่งน่าหาเลยนะ ตัวตัวกีฟีดเนี่ย เชนรอนก็น่าหาครับ ผมจะหาสามตัวนี้นะ นี่ เชนรอนกีฟีดแล้วก็ลิงแดงครับ ให้มันออก buff ที่ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะ ตอนนี้ buff ออกมาหลาย ๆ อันละ แต่ว่า buff dupe คู่อยู่ไหน dupe คู่ฉันอยู่ไหน ไม่เห็นมี ขอ dupe หน่อยครับพี่ ขอ dupe หน่อย ไม่มาเลยอะจริงอยากได้ dupe กับแคปนะ dupe กับแคปอะคือถ้าออก buff คู่เนี้ย buff ลุงคู่เนี้ยเฮ้ย dupe มาแต่ไม่คู่ ไม่คู่ก็รี <laughs> เซ็งอุ้ยแคปมารีพอเราไม่ได้คู่นะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ เท่าที่ทำได้นะ คือหา buff คู่เนี่ยแหละ แล้วก็ฟาร์ม reroll นะ ให้มันเพียงพอต่ออัปเดตหน้านะครับ ชิวๆยาวๆนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะนะครับทุกคน เฮ้ยดูมา ไม่ได้คู่อีกแล้วเซ็ง เซ็งอีกแล้ว แล้วก็กลุ่ม Discord นะทุกคน อ่า ว่างนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ แต่เดี๋ยวผมจะออกมาทำกิจกรรมให้นะครับ เป็นพวกแจกลิงแดงอะไรเงี้ย ลิงแดงผมมีเยอะนะ แล้วก็เตรียม อุ้ยเอ้ย เอาโหโจ๊กเกอร์อีก ทำไมต้องโจ๊กเกอร์เฮ้ยไม่เอาบับดูอ่ะ นี่ครับผมจะหาทำกิจกรรมแจกลิงแดงแล้วก็แจกทุกตัวอย่างเงี้ยแหละ ลิงแดงลิงแดงมีตัว อ่าเดี๋ยวให้ดู ฟึบฟึบฟึบผมฟาร์มมาเยอะนะ หาใช้นี่แต่ว่าออกแต่ตัวธรรมดาเนี่ยแหละ กี่ตัวก็ไม่รู้ ประมาณสิบกว่าตัว รอรอลุ้นกันเอานะ อ่าลิงแดง ลิงแดง รีใหม่ รีใหม่อีกแล้ว บับคู่หน่อยครับพี่ ขอบับคู่ที บับคู่ดูป่ะ แคปกับดูป่ะ เกือบได้แล้วหัวแถวอ่ะ เกือบเก่งแล้วเนี่ย ลงดันยาวๆนะ ผมสงสัยมากพวกลงดันอ่ะ คือมันเอาเวลาไหนไปลงกันวะ ทำไมต้องขยันลงกันขนาดนั้น มันมีมันมีของรางวัลอะไรดีขนาดนั้นเลยหรือ พวกที่ top top ร้อยเนี่ย ได้อะไร ได้ไอ้นี่เหรอ โอ้โห ดูดิ ผมลงไปถึงแค่ห้าร้อยแปดสิบเองอะไอ้พวกนี้มันไปแล้วแปดร้อยอ่ะ <laughs> โคตรไกลเลยนะ อันนี้น่าจะเปิดฟาร์มมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วมั้งพวกเนี้ย เวอร์เกิน สู้ไม่ไหวจริง เขาใช้เวลากันเยอะมากนะ เขาแบบปล่อย เอ เอฟ เค ยาวเลย คือผมไปลงพวกอีเวนต์ใหม่ๆ น่าจะดีกว่า เฮ้ย พูดถึงอีเวนต์ใหม่ๆ ที่จะมา อาจจะมี dungeon มาใหม่ก็ได้นะ ไอ้ดันดันพวก dungeon ที่คล้ายๆ เอ เอ สมัยก่อนอะ ที่ว่าลงดันหาเจราวไง เออ เจราวตัว secret ระดับ masterpiece อะราคาร้อยห้าสิบบาท ผมจำได้ผมขายอยู่ <laughs> นะ ตอนนี้ก็มีเท่านี้แหละทุกคน อัปเดตใหม่ยังมีให้ดูแค่เท่านี้นะ ผมก็หาหัวแถวไปเรื่อยๆ นะครับทุกคน ยังไง คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีเท่านี้แหละ ดูกันเรื่อยเปื่อยเลยนะ ไม่มีอะไรละ นอกจากมาดู spoil แล้วแหละ มันก็ไม่มีอะไรละ ผมก็มาสุ่ม buff ให้ดูนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า